สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ พบกับผมแซมวิ่งครับทุกคนนี่ฮะ อยู่กับ ทีมงาน เรืองแสงอีกแล้วหัวหน้าจรดครับหัวหน้าจรด วันนี้อยู่กับเจ้าคุณปู่ครับนี่ฮะ เสียเนตรครับคันแรกครับทุกคน นี่ฮะเอาแต่เช้าเลยครับเพื่อนๆ อ่ะ นี่ก็ลอกคลองเหมือนเดิมครับ โอ้ ไปแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ สบายเลยครับงานนี้ เออ โอ้ขึ้นสบายมาก อ่าหัวหน้าโจยทำไรน่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอา ยาวแล้วหัวหน้าโจยยาว อ๋ออ๋อหัวหน้าโจยเลยเอออ๋อไม่ไปครับ โอ้ ไม่ขึ้นครับทุกคนโอ้ เอา โอ้ โอ้ตูดดำเลยครับ โอ้นี่ครับรถแรงของแท้ครับ มาก็โดนเที่ยวแรกเลยครับทุกคน เนี่ยโอ้ เอาเอาลื่นครับเอา แค่นี้ก็ติดเนาะ เอาเอา โอ้วันน่าจะรเนี่ย เนี่ย แรงครับแรงครับรถแรงต้องอย่างนี้เลย <laughs> ตลกดิ อันนี้ก็ เทไกลอยู่ครับทุกคน ประมาณเกือบเจ็ดโลครับทางไปเฉยๆ เกือบเจ็ดโลครับงานนี้ วิ่งไกลครับงานนี้ต้อง ช่วยๆกันครับ นี่ฮะ หนีกันไม่ได้ครับทุกคนหนีกันเขาจะด่า วิ่งไกลห้ามหนีครับ <laughs> วิ่งไกลห้ามหนี วิ่งใกล้ๆก็ห้ามหนีเหมือนกันครับ เนี่ย มีอะไรก็ต้องช่วยกันครับเพื่อนๆงานหนักก็ต้องช่วยกัน ไม่ใช่วิ่งไกลแล้ว หนีเอา ไปแล้วครับ โอ้ เจ้าร็อกโคงโคย เออเอา เอา โอ้ <laughs> หัวหน้าจรยขึ้นไหวไหมเนี่ย อ่ะ เออ เอาไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> นี่ฮะ โอ้ ไปแล้วครับ อ่ะเขี่ยหมูมาเลย เนี่ย มาแล้วครับ พี่แหม่มน้องต้าอือ เอาไปกลับรถก่อนครับทุกคน ต้องกลับรถครับ ทางมันแคบครับทุกคน เนี่ย อ่ะ จะลงรอยเดิมหรือเปล่าครับทุกคนอ่ะมาดูมาดู อ่านี่รอยใหม่รอยใหม่ไม่เป็นไรว่าแต่ลงรอยเดิมหัวหน้าจรย ถ้าลงรอยเดิมนี่แย่เลย อย่างของเจ้าเนี่ยอ๋อขอนั้นนะ ไปเลยไปเลย <laughs> อ่าจะติดไว้ทางนี้เอามาดูมาดูมาดู มาดูกัน จะติดหรือเปล่าทางนี้ พี่โม มาทางนี้ด้ามาทางนี้ด้า <laughs> ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> โอ้ นี่ฮะ งานคลองนี่ยังไม่เสร็จง่ายเลยครับทุกคน ดินมันแฉะๆครับนี่ฮะดินนี้ เออเอาจมเลยจมเลย <laughs> นี่ฮะเพื่อนๆอ่ะจะเตรียมแล้วครับ ไปเอา ติดไหมนี่ติดไหมเอามาดูมาดู เดินหน้าเต็มกำลัง <laughs> เอาใส่อีกตักเอา แถมครับแถม ไปเลยครับ เอาถอยก่อนถอยก่อนโอ้ ถอยก่อนครับเพื่อความปลอดภัย โอ้เอา เอา ไปแล้วครับโอ้ลื่นครับลื่นลื่นลื่น อ้าว <laughs> โอ้เอาโอ้ไปไม่ไหวครับไปไม่ไหวเออ เอา โอ้เอา เออ โอ้เสียหมูทำอะไรนี่ รถแรงครับรถแรงเอาเต็มเลยเอา ไปเลยไปเลย โอ้ เออ <laughs> สุดยอดอีหลีวะเจ้าเนี่ย โอ้ นี่ สามชาโชว์เลยครับสามชาโชว์เลย <coughs> ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ